เอ้า ไอ้ยีนไอ้เนื่อย ไปไหนมาอย่างไรล่ะ
กลับมาหานี่ล่ะคิดฮอด เอ้า แล้วอีหวานเด้ค่ะ
น้องหวานไปปักกิ่งอยู่
เอ้าที่ จังสั่นเฮาไปดูไบกันเถอะน้องเนยเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับบักผา
โอ๊ย จักอีหยังสองคนนี่ นี่ก็ปักกิ่ง นี่ก็ดูไบ สั่งข่อยไปเขมรเด้อคัน
มันบ่แม่นจังซั้นเอื้อย ผมหมายถึงว่าน้องหวานน่ะ ไปปักกิ่งบักนาวอยู่ครับ
เออ แล้วชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงล่ะพา ดีบ่
บ่ดีเลยเอ่ย
เอ้า
ซุมื้อนี้เฮาสองคนนี่ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังกันเลย
เออแล้วบักผา มึงทนได้จังไดวะนอนนำกันแต่ว่าบ่มีหยังกัน
เขาให้ข่อยอ่านกินอย่างเดียว ห้ามแตะเนื้อต้องโต
คืออีหยังวะอ่านกิน